เราจะมาตรวจสอบสถานการณ์กันเพราะว่าฝนเนี่ยยังคงตกต่อเนื่องแล้วบางพื้นที่เนี่ยปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงเกิน 200 มิลลิเมตรเมื่อวานเนี่ยบางพื้นที่สะสมไปเนี่ย 500 มิลลิเมตรกว่าๆก็มีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นน้ำฝนที่สะสมแล้วน้ำที่ยังลงมาเยอะขนาดนี้ก็ยังทำให้มีถึง
ครับ
7 จังหวัดที่ยังคงได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นสตูล ปัตตานี พัทลุง สงขลา ยะลา นราธิวาส แล้วก็ที่นครศรีธรรมราชนะคะเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงในแต่ละพื้นที่แล้วก็จะมีรายงานสดให้ติดตามกันด้วยดูที่จังหวัดสงขลากันก่อนนะคะสงขลาเนี่ยประกาศพื้นที่ภัยพิบัติทั่วจังหวัดก็คือทั้ง 16 อำเภอนะคะล่าสุดถ้าไปดูตำบลที่ได้รับผลกระทบของสงขลาตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 109 ตำบลแล้วนะคะ100 กว่าตำบลแล้วของสงขลาที่ได้รับผลกระทบแน่นอนว่าบางพื้นที่มีน้ำท่วมขังสูงแล้วบางจุดการเดินทางก็ถูกตัดขาดที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดคือที่อำเภอนาทวีค่ะรองลงมาก็จะเป็นที่หาดใหญ่คลองหอยโข่งจะนะเทพาสะเดาและเมืองสงขลาทางจังหวัดเนี่ยคาดการณ์ว่าฝนยังคงตกต่อเนื่องน่าจะได้รับผลกระทบไปจนถึงวันพรุ่งนี้คือในลักษณะที่มาหนักนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยฝนก็ยังคงมีอยู่ในพื้นที่นอกจากฝนที่ต้องระวังแล้วน้ำสะสมก็ต้องเฝ้าระวังในหลายๆจุดด้วยถ้าเจาะไปที่หาดใหญ่เนี่ยสำหรับศูนย์อพยพของเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ตอนนี้เขามีตั้งไว้อยู่ 4 แห่งนะคะประชาชนที่ต้องการย้ายออกมาพักพิงเนี่ยสามารถติดต่อตามแต่ละศูนย์นะคะอยู่ใกล้ในจุดไหนโทรศัพท์ประสานได้เลยเราขึ้นกราฟิกให้หน้าจออย่างเช่น ศูนย์อพยพผู้ประสบภัยเขต 1 โรงเรียนเทศบาล 1 นะคะโรงเรียนเทศบาล 3 ศูนย์อพยพผู้ประสบภัยเขต 2 โรงเรียนเทศบาล 4 ศูนย์อพยพผู้ประสบภัยเขต 3 โรงเรียนเทศบาล 2 ศูนย์อพยพผู้ประสบภัยเขต 4 แล้วก็อยู่ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขโรงเรียนเทศบาล 5 นะคะ
ครับ
บนกราฟิกหน้าจอจะมีเบอร์โทรศัพท์ของแต่ละศูนย์สามารถประสานขอความช่วยเหลือไปได้นะคะ
ในขณะที่